สวัสดีค่ะ กระเป๋าจาก USA ค่ะ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้พี่นำ mini Dabby ใบนี้มาฝากกันค่ะ รูปทรงหน้าตาลักษณะรุ่นนี้มีด้วยกัน2สีนะคะ เป็นลาย signature เหมือนกันเลย รูปทรงหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันเลยก่อนอื่นนะคะ อย่าลืมค่ะ รบกวนเพื่อนๆช่วยกด Subscribe และก็กดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข่าวสารข้อมูลที่พี่นำมาอัปเดตอาจจะเป็นประโยชน์บ้าง หรือไม่เป็นประโยชน์กับใครเลย แต่ก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับแม่ค้าด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ใบนี้เนี่ยมาด้วยกัน2สายนะคะ คือสายยาว cross body แล้วก็สายสั้น shoulder bag หรือว่า top handle สามารถถอดได้นะคะสำหรับสายยาวแล้วก็ปรับระดับได้ด้วย ส่วนสายสั้นหรือว่าสาย shoulder bag ของเขาเนี่ยก็จะมีลูกเล่นเป็นการเหมือนกับถักเกลียวไว้ที่ต้นสาย มันก็ดูเก๋ไปอีกแบบนึงค่ะ ใครไม่อยากใช้สายยาวก็ใช้สายสั้น ส่วนด้านในก็จะเป็นช่องโล่งๆ มาพร้อมกับ pocket เล็กๆ ไว้ให้เราเก็บของนะคะ เรื่องการใส่ของไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ เรื่องการใช้งานมีทั้งสองสายสามารถถอดได้โอเคเลย รุ่นนี้อย่างที่พี่แอ๊กเคยบอกนะคะ มีสีน้ำตาลซึ่งเป็นลาย signature ด้วยอีกหนึ่งสี หากเพื่อนๆถูกใจชอบใจก็อย่าลืมค่ะ ทักทายสอบถามกันมาได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชม